สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมโอ้ยเสียงเพี้ยนนะครับ EP ที่ 1 5 4 3 2 สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม First ครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่เล่าเรื่องครับผมจากหนังสือที่เคยอยู่ในกองดองของผมก็อยากที่จะมาแนะนำหนังสือดีๆแบบนี้เนี่ยให้กับทุกคนนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเล่มที่ผมอยากที่จะมาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักเนี่ยเป็นหนังสือที่ตัวผมเองเนี่ยได้ โดนแอดของหนังสือเล่มนี้ยิงแบบถี่มากแบบรัวมากเลย ซึ่งในการที่จะมาแนะนำในวันนี้ไม่ได้เป็นการโฆษณาแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าอยากแนะนำจริงๆเพราะว่าหลังจากที่เห็นโฆษณาแล้วเนี่ยก็เลยไปซื้อมานะครับด้วยความที่ข้องใจแหละ คือไม่รู้ว่าใครเห็นโฆษณาของหนังสือเล่มนี้บ้างนะครับมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบ ถ่ายคนที่มารีวิวหนังสือเล่มนี้แล้วก็ร้องไห้หนังสือเล่มนี้มันฮีลใจฉันหนังสือเล่มนี้มันมีผลกระทบต่อจิตใจอย่างมากเราเองก็มีความรู้สึกว่าอยากท้าทาย เราก็เลยไปซื้อเล่มนี้มาซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็คือนี่ครับ ขออนุญาตครับ Ghostly Brews ยินดีบริการดวงวิญญาณหลังเที่ยงคืนผมไม่แน่ใจว่าจะมีใครบ้างที่ได้เห็นโฆษณาหนังสือเล่มนี้แต่ตัวผมนั้นโดนยิงถี่มากครับแล้วก็จะเรียกว่าเป็นสำนักพิมพ์หรือเปล่านะครับผม OpenDurian เพื่อนของผมก็ทำงานอยู่ที่นั่นด้วยนะครับในวันที่ผมซื้อเจ้าหนังสือเล่มนี้มาแล้วก็ถ่ายลงสตอรี่เนี่ยเพื่อนก็บอกว่า <laughs> ขอบคุณที่อุดหนุน ลองดูกันสักหน่อยนะครับหลังจากที่เห็นโฆษณามาเนิ่นนานก็เลยอยากที่จะมา ลองอ่านดูนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ย ต้องบอกตามตรงว่า nature ของผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อหนังสือนะครับไปเห็นหนังสือเล่มไหนปกสวยเนื้อหาน่าสนใจเงี้ยก็จะซื้อเก็บไว้เก็บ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 แล้วก็ดองไว้นะครับแต่ว่าเจ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยหลังจากที่ซื้อมาแล้วเนี่ยผมก็ค่อยๆอ่านแหละแล้วก็กะว่าจะแบบจะดองไว้แต่ปรากฏว่าอ่านไปอ่านมาแล้วมันได้เรื่อยๆว่ะ เป็นหนังสือที่ easy reading แล้วกันเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันเป็นหนังสือที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะย่อยง่ายเนื้อหาข้างในเนี่ยไม่ได้เป็นเนื้อหาที่เข้าถึงได้ยากเลยนะครับเดี๋ยวจะมานะฮะเดี๋ยวจะมา เล่าว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ พูดถึงเรื่องความตายด้วยความใจเย็นซึ่งผู้เขียนเนี่ยนามปากกาก็คือคุณหมึกซึมนะครับ ความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าคุณหมึกซึมเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในด้านของวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากนะครับไม่ได้เชื่อถึงเรื่องโลกหลังความตายเหมือนอย่าง ทางพุทธศาสนาหรือว่าคริสตศาสนาได้สอนเอาไว้ว่าหลังจากที่คนเราเมื่อตายไปแล้วจะต้องไปพบเจอกับอะไรนะครับรับวันพิพากษาหรือว่าไป รับโทษทัณฑ์อะไรพวกนี้เขาไม่ได้เชื่อในสิ่งเหล่านั้นเขาเชื่อแค่ว่าเมื่อเราเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมเมื่อคนเราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ชีวิตต่างๆเรื่องราวต่างๆของเราคือจบลงเพียงเท่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณหมึกซึมเขาเชื่อไว้เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีจุดสะกิดเล็กๆนะครับอาจจะเรียกว่าเป็นความย้อนแย้งในจิตใจก็ได้นะครับคุณหมึกซึมเนี่ยนะครับได้คิดต่อว่าแล้วถ้าเกิดว่ามนุษย์เราเนี่ยตั้งใจที่อยากจะทำอะไรบางอย่างอย่างเช่นสมมติว่าจะเป็น content creator ไปศึกษาคอนเทนต์มาไปเรียนการพูดวิธีการดำเนินเรื่องวิธีการเขียนสคริปต์ต่างๆโอ้เรียนรู้มาเยอะแยะมากมายเลยแล้ววันหนึ่งที่สามารถที่จะดีดตัวเองอาจจะดีดตัวเองจากเป็นคอนเทนต์ตอกต่อยมาสู่ content creator ชั้นนำของประเทศเนี่ยมันใช้เวลามาอย่างยาวนานมากแต่ว่าในเมื่อเราพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วเราสู้มาเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายเรื่องราวของเรามันจบเพียงแค่เราตายจากโลกนี้ไป แล้วทุกอย่างก็จบลงเพียงเท่านั้นคงจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับคุณหมึกซึมก็เลยอยากที่จะมา เขียนเรื่องราวนี้แหละต่อนะครับผมว่าแล้วถ้าเกิดมันเป็นไปได้ที่ว่าเรามีชีวิตหลังความตายล่ะ ถ้าเรายังพอมีเวลาเหลืออีกสักนิดหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราได้เสียชีวิตไปแล้วในการที่จะมาทบทวนเรื่องราวต่างๆทบทวนสิ่งที่เป็นก้าวเดินของเราตั้งแต่ยังอยู่ในจุดเริ่มต้นจนมาถึงจุดณปัจจุบันและ หลังจากที่เราตายไปแล้วมันคงจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมที่เราจะได้ทบทวนสิ่งเหล่านี้ แล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านี้ถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสที่จะบอกลากับคนที่เรารักนะครับหรือว่าได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวบนโลกใบนี้หรือว่าสิ่งที่ตัวเองทำมาผลงานต่างๆเนี่ยจะไม่ได้เป็นแค่ลมที่พัดผ่านไปนะครับดังนั้นเนี่ยคุณหมึกซึมเขาก็เลยอยากที่จะมา ต่อยอดเรื่องราวเหล่านี้แหละนะครับผมในหนังสือเล่มนี้คือมันไม่ใช่หนังสือที่จะมาเล่าเรื่องความตายว่าแบบบาปบุญคุณโทษเป็นยังไงนะครับหรือว่าชีวิตหลังความตาย จะไปเป็นอะไรต่อเพราะว่าคุณหมึกซึมเขาไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม แต่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่สมมติละกันสมมติว่าเรามีไลฟ์โค้ชเป็นคุณผีเป็นคุณดวงวิญญาณที่มาคอยบอกเราว่าในฐานะที่เรายังเป็นคนที่มีลมหายใจอยู่เนี่ยเราต้องสู้ต่อไป ไม่ใช่แค่ว่า ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเราท้อเรารู้สึกว่า เรา ทำ10แต่ว่ามันไม่ถึง100สักทีอะแต่ว่าตัวเราทำแค่10นะ มันยังเหลืออีกตั้ง 90% นะที่เราจะต้องก้าวต่อไปแต่ว่าเรารู้สึกท้อแล้วอย่างเช่นแบบผม live stream เกมแต่ก่อนแล้วก็แบบ คนดูมีอยู่หลัก3คน1คนเงี้ยเพื่อนๆผมทั้งนั้นเลยมากดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับแต่ว่าแบบ มันก็ทำให้ผมรู้สึกท้อใจว่าแบบเอ๊ะทำไมวะทำไม กดไลฟ์ทีนึงมันไม่มีคนดูแบบ basic คือ100พื้นฐานคือ100คนอะไรเงี้ย แต่คือความเป็นจริงคือมันไม่ใช่ครับผมคือเราก็จำเป็นที่จะต้องสร้างฐานคนดูก่อนถูกไหมก็อยากจะบอกว่าตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ว่าเราทำแค่10แต่เราหวัง100แล้วพอเราผิดหวังในส่วนที่เป็นแค่10อ่ะ เราก็ท้อใจไปแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้เลยมาบอกกับเราว่าอย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งที่เราทำไปจะไม่มีใครมองเห็นครับ สักวันหนึ่งจะต้องมีคนมองเห็นและสิ่งที่เขาจะกล่าวถึงเราไปอีกอย่างยาวนานเนี่ยมันก็คือผลงานของเราเองเนี่ยแหละครับผมซึ่งหลายๆครั้งเราอาจจะหวังว่าอยากที่จะให้คนนับล้านมองเห็นผลงานของเราหรือมามองเห็นเรา แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราอาจจะมีแค่คนแค่ 1-2 คนแต่ว่าเป็นคนที่สำคัญมากๆกับเรานะครับผมที่มามองเห็นผลงานของเราแล้วก็มองเห็นในแง่ที่ตัวเราอยากจะนำเสนอออกไปจริงๆนะครับคนเป็นล้านคนอาจจะไม่สามารถตีความผลงานของเราออกมาได้เลยก็ได้แต่ว่าคนเพียงแค่ 1-2 คนอาจจะสามารถตีความสามารถของเราผลงานของเราแล้วนำไปพูดต่อในเรื่องราวที่ดีๆของเราต่อไปก็เป็นได้ก็จะบอกว่าในหนังสือเล่มนี้มีปรัชญาชีวิตที่ ถูกเล่าออกมาให้เข้าใจได้ง่ายนะครับคือหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนออกมาในรูปแบบของคอมิกนะครับหรือว่าหนังสือการ์ตูนนะฮะเป็นภาพประกอบนะครับกับข้อความต่างๆประมาณนี้ไม่รู้ในจอเห็นหรือเปล่านะครับ เป็นประมาณนี้นะครับทำให้เราสามารถอ่านได้ง่ายขึ้นนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมซื้อเล่มนี้มาแล้วผมอ่านไวมากผมอ่านแป๊บเดียวจบตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นหนังสือที่ เล่าเรื่องถึงความตายนะครับผมวิญญาณแล้วก็มีความแบบโลกแฟนตาซีมหากาพย์อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่า พอหยิบขึ้นมาอ่านแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เล่ามากกว่าเรื่องของความตายเรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของการเดินตามความฝัน เรื่องของครอบครัวนะครับเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความที่ เรากำลังทำในสิ่งที่เป็นความหวังของคนอื่นอยู่หรือเปล่าแล้วก็รวมไปถึง ความรักสรุปสั้นๆคือปรัชญาชีวิตเกี่ยวกับความตายนะครับอ่ะเกริ่นนำมามากพอแล้วนะครับลืมแนะนำตัวละครเลยนะครับตัวละครหลักสำคัญเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าปกเนี่ยนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด3คนด้วยกันนะครับคนนี้นะครับเขาชื่อว่าคุณปู่ลอสนะครับ คุณปู่ลอสเป็นใครนะครับอันนี้ขอเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน คุณปู่ลอสเป็นเจ้าของร้านที่ชื่อว่า Ghostly Brews ก็คือเป็นเจ้าของร้านตามชื่อหนังสือนี้แหละเป็นคาเฟ่ที่เปิดบริการให้กับวิญญาณเวลาหลังเที่ยงคืนนะครับแต่ว่าตอนเช้าก็จะเปิดให้กับมนุษย์ทั่วๆไปนี่แหละแต่ว่าธุรกิจเป็นไปไม่ค่อยดีนักสำหรับ วงการของมนุษยชาตินะครับแต่ไปดีกับเหล่าดวงวิญญาณนะครับผมทีนี้นะครับตัวละครตัวที่2มาข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับตัวละครผู้หญิงตรงนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นตัวละครที่น่าจดจำเหมือนกันนะครับแต่จำชื่อไม่ได้เพราะว่า จะเรียกว่ายายตัวป่วนยายผีสาวนะครับแต่ว่าเขาเป็นผู้ช่วย กับคุณปู่ลอสมาเนิ่นนานแล้วตั้งแต่ เปิดร้านมานะครับผม แล้วก็ตัวละครตรงกลางนี้นะครับเป็นตัวละครที่มาเป็นผู้ดำเนินเรื่องเป็นตัวหลักชื่อว่าความรักซึ่งเรื่องราวของ Ghostly Brews เนี่ยนะครับผมจะเล่าถึงตัวละครที่ชื่อว่าความรักนี่แหละได้ เข้ามาทำงานอยู่ในคาเฟ่นี้นะครับจากคำเชิญชวนของคุณปู่ลอสนะครับซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่คุณความรักยังเป็นเด็กนะครับทำให้ก็ทั้งคู่ก็ได้สนิทสนมกันแล้วก็สุดท้ายก็มาทำงานร่วมกันนะครับหน้าที่ของคาเฟ่นี้คือเป็นคาเฟ่ที่ให้เหล่าดวงวิญญาณคุณผีทั้งหลายเนี่ยนะครับผมที่หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมก็จะมาที่แวะมาที่คาเฟ่นี้นะครับเพื่อที่จะมาทบทวนเรื่องราวของตัวเองมาเล่าให้กับ พนักงานของร้านนี้ได้ฟังนะครับเหมือนเป็นการระบายแหละนะครับก่อนที่ตัวเองจะจากโลกนี้ไปคุณความรักเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะมารับฟัง คุณผีเหล่านั้นนะครับผมในการเล่าเรื่องนะครับอาจจะเป็นการบรรเทาทุกข์เงื่อนไขของดวงวิญญาณที่มาร้านนี้ได้คือเป็นดวงวิญญาณที่ต้องมีความปลงและในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมีเรื่องที่ตัวเองยังคิดถึงอยู่เรื่องที่อาจจะเป็นจุดแบบสำคัญที่สุดของชีวิตตัวเองอะที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนผันที่ทำให้ตัวเองต้องจบชีวิตตัวเองลงก็ได้ด้วยความที่มันเป็นกิมมิคว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นจะมาเล่าจุดสุดท้ายของชีวิตของตัวเองนั่นแหละมันเลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่จะสามารถสอนผู้คนได้เรื่องที่ผมรู้สึกชอบมากคือเรื่องของการทำความฝันนะครับ อันนี้อาจจะมีการสปอยนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ อยากจะอ่านก่อนเนาะแบบว่าไม่อยากฟังผมสปอยนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้ตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะครับผมคิดว่าน่าจะมีทั่วประเทศเนาะ นะครับกับสำนักพิมพ์ OpenDurian นะครับจะสั่งซื้อกับทางเขาโดยตรงก็ได้ผมเห็นอยู่ว่ามี เพจนะครับผมแล้วก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะครับเอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องต่อนะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณหมอหนุ่มท่านหนึ่งเขาประสบความสำเร็จในอาชีพครับแต่ว่าเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองสุดท้ายเขาเลือกที่จะจบชีวิตลงนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำตามความฝันของตัวเองผมเคยได้ยินผมเคยได้ฟังมาว่าแบบ มีคุณพ่อคุณแม่ที่ตั้งใจอยากจะให้ลูกเนี่ยนะครับได้เป็นอะไรผมจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะและอาจจะเป็นสังคมโลกเลยด้วยซ้ำกับการคาดหวังของผู้ปกครองว่าอยากที่จะให้ลูกเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับซึ่งบางคนเนี่ยสามารถทำตามความฝันของคุณพ่อคุณแม่ได้สำเร็จแล้วก็โชคดีหน่อยก็อาจจะเป็นคุณลูกที่ชื่นชอบในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้ป้อนไว้ให้แต่สำหรับบางคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองชื่นชอบแต่ก็ต้องทำซึ่งในเล่มนี้เขาก็ได้เล่าว่าทุกๆครั้งที่เขาทำตามสิ่งที่เป็นความหวังหรือว่าความตั้งใจของคนอื่นๆ เขามักจะได้สิ่งตอบแทนเป็นความรัก หรือว่าเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจมิตรภาพต่างๆกลับมาเสมอนะครับผมแต่ว่าเมื่อวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาแคร็กตัวเองได้แล้วว่า ฉันไม่ใช่แบบนี้เลยฉันทำตามความฝันของคนอื่นอยู่เขาเลยคิดอยากที่จะทำตามสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำบ้าง สุดท้ายแล้วครับสิ่งที่เคยเป็นรางวัลของเขากลับกลายเป็นคำต่อว่าการด่าทอหรือว่าเป็นความผิดหวังของใครบางคนที่แต่ก่อนเขาเคยทำให้อะซึ่งมันก็สะท้อนถึงชีวิตจริงว่าเฮ้ยเราในชีวิตของคนเราเองเราก็เจอเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเยอะแยะมากมายมันก็เลยเป็นการเล่าว่าจงอย่าทำตามความฝันของผู้อื่นมากจนลืมว่าตัวเองนั้น ต้องการอะไรในชีวิตจริงๆนะครับผมคิดว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงเราสามารถทำได้ครับแต่ไม่ใช่ว่าแบบ ทำในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่เกินเหตุอะ แบบจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากเป็นเลยแต่ว่าเราก็ต้องเป็นเพราะคำพูดของใครบางคนหรือว่าเพียงแค่ต้องการอะไรบางอย่างหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักเองเราพยายามทำดีต่างๆเราพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองลืมไปเลยว่าตัวเองแต่ก่อนเป็นยังไงเพื่อที่จะได้แลกกับความรักมาแล้วมันดันไม่ใช่สิ่งที่เราฝันหา สุดท้ายมันจะเป็นเหมือนกับกรงที่สวยงามที่ขังเราไว้อยู่ในนั้นครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถดำเนินชีวิตไปต่อได้หรือดำเนินไปต่อได้ก็รู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ตัวเราเลยนี่เป็นแค่เรื่องเดียวนะเป็นแค่เรื่องเดียวของหนังสือเล่มนี้ที่พอผมรู้สึกว่าแคร็กออกมาแล้วมันก็คือแบบตีความมันออกมาแล้วรู้สึกว่ามันมีอีกหลายๆเรื่องที่มัน เล่าออกมาได้แค่ topic เดียวคือเราทำตาม ความฝันของคนอื่นอยู่หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งคำพูดของตัวละครตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมในเรื่องที่พูดถึงเรื่องของการที่เราถูกทำร้ายมาจาก คนที่เรารักไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยแล้วกันขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับผมอย่าปล่อยให้การเจอคนไม่กี่คนที่เคยทำให้เธอเจ็บปวด มาเป็นสิ่งตัดสินว่าเธอจะไม่มีวันได้พบกับใครที่อยากจะรักและดูแลเธอจากใจจริงไม่อย่างนั้นเธออาจจะพลาดโอกาสที่จะได้พบกับใครบางคนที่เขาเองก็อาจจะเฝ้ารอเธออยู่ฉันรู้ว่าชีวิตเธอยังไม่เคยได้เจอคนที่ดี แต่มนุษย์ไม่ได้เลวร้ายเหมือนกันไปหมดทั้งโลกฉันไม่อยากให้เธอต้องอยู่และจากไปอย่างโดดเดี่ยว นี่เป็นเพียงคำพูดนะครับผมที่อยู่ในบทบทหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันสะกิดใจอย่างมากนะมันเป็นการบอกกับเราว่าในวันที่เราท้อแท้ในวันที่เราถูกใครบางคนทำร้าย แน่นอนเรื่องความรักแน่นอนทุกคน ต้องเคยอกหักครับผมต้องเคยรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่โดนกระทำ ฉันโดนทำร้ายมาแล้วรู้สึกว่าฉันไม่สามารถ move on ต่อไปได้เลยเพราะว่าไอ้คนคนเนี้ยมันทำร้ายเราทำให้เรากลัวความรักไปเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งปิดใจครับผมอย่าเพิ่งปิดใจเพราะว่ามันยังคงมีอีกหลายๆคนที่อาจจะเฝ้ารอเราอยู่ก็เป็นได้เปิดใจเข้าไว้ครับผมเพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนที่ฟ้าจะผ่าลงมาท่ามกลางใจเรานี่เป็นไงล่ะ ก็เป็นการบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินจาก เรื่องแค่ไม่กี่เรื่องนะครับผมอย่าเพิ่งไปคิดว่าชีวิตเรามีแค่จุดจุดเดียวมีแค่คนคนเดียวหรือมีแค่มุมมุมเดียวนะครับเพราะว่าชีวิตของเรายังมีอีกหลายมิติยังมีอีกหลายมุมที่ ยังคงรอให้เราไปสำรวจแล้วก็ไปเฝ้าดูนะครับจริงๆแล้วในเล่มนี้มีอีกหลายเรื่องครับผมมีในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักต่างๆ ที่ไม่ได้เป็นการที่พูดถึงความรักที่ perfect นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเราจะมองเห็นว่าในความที่ไม่ perfect นั้นอ่ะ มัน perfect ที่สุดแล้วนะครับผมบางครั้งเราอาจจะมองว่าเราต้องการคนที่สมบูรณ์แบบนะครับคนที่รูปร่างหน้าตาอยู่ในอุดมคติของเราแต่เขาอาจจะไม่ใช่คนคนนั้นก็ได้บางทีคนที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุดอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้แต่เราไม่เคยที่จะหันหน้าไปมองเขานะครับหรือถ้าเกิดใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับผมที่น้องอาจจะ กลับดวงดาวของน้องไปแล้วนะครับอย่างผมเองก็มีสุนัข ที่เพิ่งตายไปนะครับผมก็ได้อ่านในบทบทหนึ่งก็รู้สึกว่ามันก็ กินใจอยู่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมาของผมมันจะมา เป็นเหมือนในเรื่องนี้ไหมที่แบบในวันที่ผมร้องไห้เสียใจเนี่ย น้องจะมาอยู่ข้างๆเราหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมรู้สึกว่าการที่คนที่อ่านแล้วรู้สึกร้องไห้หรือว่ารู้สึกอินไปกับมันเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยมันตรงกับชีวิตของเขามากแล้วมันก็ กินไปถึงใจของเขานะครับ ซึ่งถามว่ามันไม่กินไปถึงใจของผมหรอเปล่าครับมันกินถึงใจผม แต่เผอิญผมอ่านบน BTS ตลอดเลยช่วงเวลาที่ผมสะดวกในการอ่านที่สุดคืออยู่บน BTS แล้วก็ยืนอ่านหนังสืออ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันจุกอกอ่ะมันร้องไม่ออกก็เลยคาอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ถามว่าสมควรแก่การอ่านไหมผมคิดว่า สมควรอย่างยิ่งแล้วอีกอย่างนึงคือเรื่องราคาเองไม่ใช่ราคาที่แพง แต่อย่างใดนะครับหนังสือเล่มนี้ สามารถเป็นเพื่อนคู่ใจนะครับผมเป็นไลฟ์โค้ชให้กับคุณได้300มีทอนเพราะฉะนั้นแล้วลองไปซื้อมาอ่านครับผมแต่ก็ต้อง disclaimer ไว้ก่อนนะครับว่าถ้าสำหรับใครที่ มีจิตใจที่อ่อนไหวหรือว่าเพิ่งไปพบเจอกับเรื่องราวที่มันสะเทือนใจเนี่ย ผมคิดว่าก่อนที่คุณจะไปหยิบหรือไปซื้อมาอ่านอาจจะต้องพิจารณานิดหนึ่งนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็น เรื่องราวสั้นๆจาก หนังสือเล่มนี้ที่ผมได้อ่านแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะมาแชร์ให้กับทุกคนใน EP แรกนะครับกับหนังสือ Ghostly Brews นะครับผมอ่านชื่อไทยอีกรอบนึง ยินดีบริการดวงวิญญาณหลังเที่ยงคืนครับเป็นหนังสือที่ผม แนะนำเล่มหนึ่งเลยและใน EP หน้าผมจะพาทุกๆท่านไป พบเจอกับหนังสือเล่มไหนก็สามารถติดตามได้ที่ทางช่อง YouTube นะครับผมของ KRfirst นะครับหรือว่า TikTok KRfirst แล้วก็ Facebook KRfirst เป็น Facebook Page นะครับผมสามารถไปติดตามกันได้เลยถ้าเกิดวันนี้ผมพูดอะไรติดขัดไปหรือว่า พูดอะไรที่อาจจะไม่ถูกไม่ต้องนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ฟังและดูจนจบในวันนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ